หลงรักเธอเข้าแล้วนะ แม่ยอดยายี ตุกปุงตุงปลุงปลุงพลุย อุ้ย ยังอะไรกินมั่งบ้านเรา นี่รับมาปัตตลุงนี่ มีของกินไม่อดเลย ไม่อดเลย ต้นมังคุดก็ยัง แต่ไม่เป็นลูก ดูนี่ เรียนก็ยังหมดแล้ว ลองกองก็ยัง แต่ไม่ใช่ดูมัน ลูกท้อ ลูกนาว พร้าวก็ยัง ลอกอก็ยัง แต่ไม่ใช่ดูมันหลาว ยังอะไรกินมั่งวะ เดินไปแลตานูที่ โอ้ นู่นลูกไอ้ไรนู่น กลมๆ นู่น อ่ะ ไรวะ เดี๋ยวดิ กินได้ไหมวะ นี่หมดลูกแตงจีน อ่ะ แตงโมผลใหญ่ๆ หน้านกมันกาบมาจัดไม่ใกล้ปลูกนี่นะ มาเจ้าของนี่ ของง่าของหวานกินอยู่พอดีเลย ดี นี่พี่น้องนี่ แตงโม แตงโม บ้านก่อนตาแก่ก็มีแตงโมครับผม อ่ะ สุกแล้ว สุกแล้ว จัดการเลย หน่วยนี้ นะครับ นี่พี่น้องครับ พี่น้องครับ ดี แตงโม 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 อ่ะ แตงโม แตงโม แตงโมกลางบ้านครับ เสียงว่าไม่ใช่ใครปลูกไว้นะ ตอนที่งานแต่งก็ขายเม็ดตุ้มไว้นี่พี่น้อง แต่ว่าดีผลผลิตเกินคาดเลยครับ แตงโม แตงโมเรามาผ่าแลกันว่าแดงไหมนะ แดงไหม ลองมาแลนะ นี่ แตงโม แตงโม แตงจีน เรามากินบ้านเราก็เรียกว่าแตงจีน มาแลว่าแดงไหมนะพี่น้องนะ มาผ่าแล ผ่าแล อ่ะ แดงไหมวะ ตาไม่ไกลแดง แต่ว่ายากตะเบือ นี่ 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 จืบก็หาย จืบก็หาย ไม่แดง แดงครับพี่น้องครับ นี่ แดง แดง แต่ว่าไม่แดงเยอะ พอกินได้แล้วครับผม นี่ครับ แตงโมกลางบ้านผมเองครับพี่น้องครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ เลย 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 ว่ามันจะโอเคไหม เลย ว่าไหม อ่ะ ทำเป็นภูก่อน นี่ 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 มาชิมกันเลยครับพี่น้องครับ มันแดงไม่เยอะ มันแดงได้อีก แต่หวานแล้วพี่น้อง ไป ไปแล้ว โอเคเลยครับ จะมีอะไรกินเลย เดี๋ยวลองไปหาแลกันนะครับ ว่ามีอะไรกินเยอะแยะมากมายเลยครับ ไม่อด ไม่อดครับว่าพี่น้อง ว่างๆ มาเที่ยวกันนะ บางกอนท่าแขครับ สวัสดีครับ